สูตรมันจะแบ่งเป็นส่วนๆเอาส่วนหลักๆก่อนแล้วกันนะ ถ้าส่วนหลักๆครูจะแบ่งแบบนี้ก่อน นี่กลุ่มไซน์คอสกลุ่มไซน์คอสวิธีการท่องจะคล้ายๆกันกลุ่ม tan กับ cot วิธีการท่องก็จะคล้ายๆกันแต่ถ้าจะแบ่งย่อยอีกหน่อยนึง ก็จะมีลักษณะ แบบนี้ โอเคนี่ก็คือครูจะบอกว่ามันคือกลุ่มชุดที่1นี่คือกลุ่มชุดที่2แต่นี่มันคือ 1.1 1.2 นี่ก็ 2.1 แล้วก็ 2.2 ถ้าท่องไซน์อย่าลืมอันนี้คือมุมบวกกันถ้าเกี่ยวข้องกับไซน์ ไซน์คอส คอสไซน์ ถ้าเกี่ยวข้องกับคอสที่มุมด้านหลังมันบวกกันหรือลบกันก็จะต้องท่อง คอสคอสไซน์ไซน์ ท่องให้คล่องปากนะไซน์ก็เกี่ยวข้องกับไซน์คอสคอสไซน์ ถ้าเป็นคอสมุมบวกกันก็เป็นคอสคอสไซน์ไซน์แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของไซน์เครื่องหมายเหมือนกันไปเลย นี่ไง ถ้าเป็นคอสเครื่องหมายจะต่างกัน ลักษณะอย่างนี้ คือนะ หัวข้อแถวๆเนี่ย สูตรสำคัญมาก ถ้าสูตรไม่ได้นี่ก็คือไปผิดทางแหละ แล้วถ้ามันเป็นของแทนบวกลบอ่ะ คือข้างบนเนี่ย มันคลับคลายคลับคลาเหมือนกระจายแทนเข้าไป นี่ไง แค่คลับคลายคลับคลาแต่มันไม่ใช่หลักการการกระจายแทนนะมันคือหลักการ จำนิดหน่อยมันคล้ายๆกับมันเอาแทนกระจายเข้าไปมุม A กับ B เนาะ ลักษณะนี้ แล้วด้านล่างอ่ะจะเริ่มต้นด้วย1 1ถ้าตรงนี้เป็นบวกไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลบ แล้วก็เอาแทนสองอันนั้นคูณกัน ถ้าเป็นแทนบวกลบอ่ะข้างบนอ่ะเหมือนกับการกระจายแทนเข้าไปแล้วข้างล่างก็จะเริ่มต้นด้วย1แล้วเครื่องหมายก็จะต่างกันแล้วก็เอา2ค่าแทน2ค่านั้นมาคูณกันอยู่ด้านท้าย นะ ส่วนถ้ามันเป็นคอร์ดเนี่ยถ้าเป็นคอร์ดเนี่ยสูตรมันคือจะกลับทางกันเลย แต่อย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันครูจะเริ่มข้างล่างก่อน เพราะข้างล่างมันคล้ายๆหลักการจะคล้ายกับแทนเนี่ยก็คือเอาคอร์ดเนี่ยกระจายเข้าไปเลยแต่สังเกตดูคอร์ดเนี่ยมันกระจายเข้าไปมัน a บวก b แต่มันเป็นคอร์ด b บวกคอร์ด a นะ คล้ายๆกับการกระจายเข้าไปแต่ว่ามุมมันจะสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยนี่ คล้ายๆกับการกระจายเข้าไปนะ แต่มุมอ่ะ a b แต่นี้จะเป็นคอร์ด b ลบคอร์ด a แล้วข้างบนของคอร์ดก็คือเดี๋ยวมันจะต้องคูณกัน คอร์ดสองตัวนี้คูณกัน แล้วถ้าตรงนี้มันเป็นบวกตรงนี้ก็ต้องเป็นลบแล้วก็ลบด้วยหนึ่งมันจะสลับทางกันของแทนเป๊ะๆเลยนะ ข้างบนคอร์ดคูณกันนะถ้าตรงนี้เป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นบวกแล้วก็ตามด้วยหนึ่งข้างในเนี่ย นี่คือสูตรชุดที่หนึ่ง นะอ่ะไปดูการใช้งานของสูตรผลบวกของมุมกับผลต่างของมุม 6.1 หน้านี้คือการฝึกใช้สูตรธรรมดาเลยนะ ถ้าเราเจอ sin a บวก b อย่างเงี้ยเราก็ท่องก่อนเลย ถ้าเป็น sin บวกกันก็ต้องเป็น sin cos แล้วก็ cos sin แต่ cos cos sin แล้วก็เอามุมไปใส่ตามลำดับ ab แล้วก็ ab แล้วก็ถ้าตรงนี้เป็นบวกกลุ่มของ sin เนี่ยมันบวกตามเขาแบบนี้ แล้วหน้าที่ของเราคือเราก็ไปดู sin a มีแล้ว sin a มีแล้วก็ใส่ไปดิ ว่า3/5แต่นอกนั้นไม่มีอะไรเลย แล้วการที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะใช้สิ่งที่กำหนดมาให้ตรงนี้แหละ งั้นก้อนนี้ มุมจะอยู่ที่ ถ้ายังไม่ชินนะถ้ายังไม่ชินเราก็มองเป็นพายส่วน2คือ50องศา พายคือ180องศาฉะนั้นไอ้ชุดต้นๆอ่ะที่มันเป็นการเปลี่ยนมุมอ่ะก็ไปทำให้มันคล่องนิดนึงแล้วกันเพราะเวลาเราเห็นแล้วพวกนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แต่โดยปกติเมื่อไรก็ตามที่เขาให้ไซน์คอสแทนที่มันเป็นเศษส่วนมาอย่างเงี้ยเรากำหนดมุมเนี่ยอยู่จุดพักนั้นๆอะไรเงี้ยนะเราจะวาดรูปสามเหลี่ยมโดยอิงกับ พิกัด x y อยู่จุดภาคที่2เราก็เอาจุดภาคที่2คือจุดภาคนี้ถูกไหม สามเหลี่ยมเราฐานต้องต่อกับแกน x คือฐานเนี่ยฐานก็ต้องแนวนอนเลย เราก็ขึ้นไปแบบนี้ แล้วมุมที่เราสนใจคือเราจะอยู่มุมนี้ ไซน์เท่ายังไง ข้ามฉาก ข้ามฉากข้ามก็คือด้านนี้ฉากคือนี้ เนาะ ขาดเลขอะไรไป ขาดอีกตัวนึงคือตรงเนี้ยตรงนี้คือเลข4แน่ๆแหละ แต่พอมันเกี่ยวข้องกับx y แล้วเกี่ยวข้องกับจตุภาคนี้นะให้มองดีๆไอ้เฉียงๆเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นบวกไม่ต้องสนใจมันไอ้ตัวที่ต้องคอยระวังคือเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนเส้นแนวตั้งนี่คือค่าของแกน y แต่มันอยู่ซีกบนมันเป็นบวกก็โอเค แต่เลข4มันอยู่แนวนอน แนวนอนมันอยู่ซีกซ้ายของแกน x ซีกซ้ายของ x มันอยู่ x ที่มันเป็นฝั่งลบตรงเนี้ยต้องเป็นลบ อยากได้อะไรเกี่ยวกับมุม a อ่ะนี่ของมุม a อยากได้ cos a เอา cos a ท่องไงอ่ะ cos a ก็ชิดฉากไง แล้วรู้จักรูปไงชิดก็คือเลขลบ4ฉากก็คือเลข5นี่ไง cos a ได้แล้วลบ4ส่วน5แล้วก็บอกใบอีกอันนึงคือบอกใบส่วนที่2บอกใบของมุม B มุม B ตำแหน่งนี้ คือ270องศานี่คือ360องศานี่อยู่จากบ้านที่4 พออยู่จตุภาคที่4เสร็จปุ๊บจตุภาคนี้นะ โอเคเดี๋ยวจะต้องมีรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ฐานต้อง เกี่ยวกับแกน x อย่างนี้เลย เริ่มต้นเกาะกับแกน x ไว้ก่อนแล้วก็ลงมาฉากแล้วก็เฉียงแบบนี้ มุมที่เราจะใช้อยู่ตรงนี้นี่คือมุมฉาก ไอ้ลบยังไม่ต้องสนใจมากนะไอ้ลบยังไม่ต้องมองก็ได้สมมติยังไม่ต้องมอง แทนท่องไง ข้ามชิด เราได้สามเหลี่ยมแล้วเราก็ไปอยู่ประจำมุมตรงตำแหน่งจุดกำเนิดแล้ว แล้วก็ข้ามก็มองมาตรงข้ามเห็นเลข4ตามโจทย์กำหนด แล้วชิดคือติดกับเขาเลยติดกับเราเลยก็คือเลข3ก็เหมือนกันนะ3 4ตรงนี้ก็เป็น5เราค่อยมาดูรายละเอียด มันอยู่พิกัด มันอยู่ในจตุภาคที่4จตุภาคที่4เนี่ยไอ้ตรงเส้นแนวนอนคือค่าของแกน x แกน x มันเป็นบวกเส้นแนวตั้งมันคือค่าของ y y ตรงนี้เป็นลบ นี่ เราอยากจะได้อะไร cos b เอา cos b ท่องยังไงอ่ะ ชิดฉาก เราพูดที่รูปชิดก็คือ3ฉากก็คือ5ตรงนี้ก็ได้แล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือข้างหลังตามสูตร sin b อ่ะ sin b ก็ต้องท่อง ข้ามฉาก ข้ามฉากก็ดูที่รูปข้ามคือลบ4ฉากก็คือ5นั้นตำแหน่งนี้ก็ได้แล้วลบ4ส่วน5แล้วที่เหลือก็คิดตามตัวเลขที่เราได้มา อ้าว3 3 9 5 5 25 4 4 6ลบคูณลบก็กลายเป็นบวกก็บวกด้วย4 4 16แล้วก็25 9บวก16ได้25 25ส่วน25อ้าวกลายเป็น1นั่นแหละ ฉะนั้นหน้านี้เอาไว้ฝึกสูตรล้วนๆเลย เนาะ อ้าวสมมติครูออกร้อยอันนึง เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั้ย สูตร cos A ลบ b ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องท่องสูตรมาตรฐานเขาก่อน ถ้าเป็น cos มุมบวกลบกันก็ต้องเป็น cos แล้วก็ sin แล้วก็เอา ab ab เขียนไว้ตามลำดับแต่ถ้าเป็น cos เนี่ยถ้าตรงนี้ลบตรงนี้จะเป็นบวกทั้งนี้เราก็แทนค่าไป cos A มีไงเขียนรอไว้แล้ว cos A คือลบ4ส่วน5 cos B เขียนรอไว้แล้ว3ส่วน5บวกก็คือตามสูตร sin A มี sin A คือ3ส่วน5แล้ว sin B อ่ะ sin B คือลบ4ส่วน5แทนค่าเรียบร้อยที่เหลือก็คิดเลขเอา ข้างหน้าต้องเป็นลบ4 32 5 25อันนี้ก็บวกตามสูตรอันนี้คูณกันก็กลายเป็นลบ4 32 5 25ก็จะกลายเป็น ลบ24ส่วน25โอเคเนาะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงการถามของเขาว่าเป็นไซน์ มุม A มุม B บวกลบกันหรือจะเป็น cos หรือจะเป็น tan มุม A มุม B บวกลบกันก็คือ สูตรมาก่อน สูตรมาก่อน แล้วก็แทนค่า sin cos หรือ tan หรือ cot ของมุมที่กำหนดน่ะมันคือการแทนค่าเพียงแต่ว่าการแทนค่าบางทีก็ใช้นับนิ้วเอาถ้ามุม A มุม B เป็นมุมมาตรฐานที่นับนิ้วได้ แต่ถ้ามุม A มุม B ไม่ใช่มุมที่ใช้นับนิ้วเอาเขาจะต้องบอกลักษณะ sin cos หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเงื่อนไขของเขาเพื่อไปสร้างสามเหลี่ยม จะเป็นการอ่านค่า sin cos tan จากสามเหลี่ยมที่เขาบอกใบ้เรามา ลักษณะอย่างเงี้ย ดังนั้นหน้านี้ครูไม่ทำให้ดูเยอะนะมันคือการแทนค่าสูตร แล้วก็คิดเลขเศษส่วน ไปลองทำดู ติดตรงไหนมาถามเอานะ